My Modify สวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงของนะครับที่ส่งมาบ้านเรานะครับ ที่เราสั่งในออนไลน์นะครับ ก็คือเป็นของที่เราไม่ได้สั่งนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งมาบ้านเราอย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเจอกันบ้างหรือเปล่านะครับ คือผมเจอแทบทุกอาทิตย์นะครับ ขออนุญาตเท้าความก่อนก็คือไม่ใช่ของในเมืองไทยนะครับ คือผมสั่งของมาจากจีน คือถ้าย้อนหลังไปหลายๆ ปีก่อนก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับ ตั้งแต่หลังโควิดตรงนี้แหละนะครับ ตั้งแต่หลังโควิดมาเนี้ยที่ว่าของมีปัญหานะครับ ก็คือของที่เราไม่ได้สั่งนะครับ เราไม่เคยเข้าไปสั่งอะไรต่างๆเลย แต่เขาก็ส่งมาบ้านเราอย่างเงี้ยนะครับ แต่เป็นของที่ใช้การไม่ได้นะครับ เป็นของจุกจิก ของหักของเสีย บางทีก็ส่งกระดาษพับนะครับ เป็นพลาสติกอะไรไม่รู้นะครับ เป็นตุ๊กตุ่นตุ๊กตาที่ไม่ได้ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามันเป็นของที่ไม่มีคุณภาพอย่างล่าสุดนะครับ อย่างอันเนี้ย <laughs> ล่าสุดก็คืออย่างเงี้ยนะครับ <laughs> อันนี้เหมือนกับเป็นผ้าเช็ดหน้าหรือว่าผ้าอะไรไม่รู้นะครับ ส่งมาให้ผมอย่างเงี้ย คือเป็นของชิ้นเล็กๆนะครับ ไม่ใช่ชิ้นใหญ่นะ แต่ส่งมาแทบทุกอาทิตย์อะนะครับ อย่างเนี้ยอันนี้เขาก็พับพับพับใช่ไหม เขาก็พับเสร็จแล้วก็ใส่ในซองแบบเนี้ยนะครับ คือของที่ส่งมาจากจีนอ่ะ ถ้าหากว่าเป็นของชิ้นเล็กๆอ่ะเขาก็จะใส่ซองกันกระแทกนะครับ ซองกันกระแทกนะครับ แบบเนี้ยมาให้เรานะครับ คือผมจะสั่งของมาจากเมืองจีนบ่อยนะครับ แทบทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยเนาะนะครับ แล้วผมก็ไม่ทราบว่าเอ๊ะทำไมของที่เราไม่ได้สั่งเนี่ยทำไมส่งมาบ้านเรานะครับ แล้วเป็นของที่ใช้งานไม่ได้ด้วยอะนะครับ แต่ของที่เราสั่งก็ส่งมาตามปกตินะครับ อันนั้นคือของที่เราสั่งส่งมาตามปกตินะครับ ก็เยอะนะครับ อย่างอันเนี้ยนะครับ คืออันนี้ผมก็แกะเสร็จแล้วก็ผมก็เหลือ คือตอนนี้เหลือแต่ซองเปล่าแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าผมทิ้งไปนะครับ แต่บางอันก็เป็นรายการที่เราสั่งจริงๆนะครับ แต่บางรายการคือเป็นส่วนใหญ่ครับที่ส่งมาแล้วเป็นกระดาษเปล่าๆ เป็นกระดาษลังแบบนี้ก็มีนะครับ เป็นกระดาษลังแล้วก็พับเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งมาให้เราอย่างเงี้ยนะครับ อย่างวันนี้ก็เหมือนกัน อันเนี้ยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะนะ ก็เดี๋ยวจะอัดคลิปมาให้เพื่อนๆดูแบบสดๆก็แล้วกันนะครับ ก็คือเย็นวันนี้มา 2 ชิ้นนะครับ ก็ตอนบ่ายพนักงานโทรมาหาผมบอกว่ามีของมาส่งนะครับ ก็คือผมดูละมาจากจีนนะครับ มาจากเมืองจีนนะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่านี่นะครับ ไชน่านี่นะครับ แล้ว 2 ชิ้นนี้ก็เป็นที่อยู่ผู้ส่งนะครับ ผู้ส่งที่เดียวกัน แต่ผู้รับผมดูแล้วก็เป็นของผมจริงๆแล้วล่ะนะครับ ที่อยู่ทุกอย่าง ผมก็ว่าเอ๊ะถ้าเป็นบริษัทที่เราเคยสั่งเขาแล้วเขาก็ต้องมีที่อยู่เราใช่ไหมนะครับแต่ทำไมเขาส่งของเหล่านี้มาเขาไม่กลัวเสียชื่อเสียงของบริษัทหรือไงนะครับผมก็แปลกใจนะแต่ผมก็ไม่เคย โทรไปถามอะไรต่างๆหรอกนะครับมันตั้งเมืองจีนนั่นเนี่ยเดี๋ยวเผลอๆก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับผมก็ ไม่เคยติดต่อไปหรอกนะครับแต่วันนี้อัดคลิปมาให้เพื่อนๆดูก็เผื่อเพื่อนๆบางท่านจะเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกับผมนะครับที่ของส่งมาแล้วเจอแบบเนี้ยนะครับก็เพื่อนๆก็ช่วยคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะอัพลง YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอ่ะ เราจะมาแกะสอง ชิ้นนี้นะครับว่าเป็นอะไรนะครับคือเนี้ย ผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับเป็นแม็กเย็บนะครับอ่ะเรามาแกะเลยนะครับแต่ผมจับดูแล้วนะน่าจะเป็นกระดาษ เพราะว่ามันแบบสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วก็มีความแข็งแข็งหนาๆครับนี่นะครับ <laughs> คือผมแปลกใจว่าเอ๊ะแบบทำไมส่งมาบ่อย คือเขาขยันมากเลยอะนะครับผมนับถือความขยันของเขาเลยนะครับคือจัดพนักงานปริ้นอะไรต่างๆปิดเทปปิดอะไรต่างๆคือเขาส่งมาเราก็ไม่รู้ว่าเขามีค่าใช้จ่ายในการส่งหรือเปล่านะครับแล้วของเราก็ไม่ได้สั่งแล้วเดี๋ยวผมก็ทิ้งครับ ผมแกะปุ๊บผมก็ทิ้งเลยนะเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเราแต่ผมก็ไม่ได้เสียตังค์นะครับเพราะว่าผมไม่ได้สั่งนะครับก็โอเคนะครับ เรามาแกะกันดูว่ามันเป็นอะไรนะครับคือบางที ช่วงก่อนมันมีโควิดไงผมก็บางทีก็เอ๊ะมันเป็นของอะไรแล้วเราก็ไม่กล้าหยิบข้างในนะครับเนี่ยนะครับเพื่อนๆดูนี่ นะครับ นี่ นะครับเป็นกล่องกระดาษจริงๆด้วยเป็นกล่องแบบนี้ด้วยนะครับนี่ นะครับบางทีเราก็กลัวๆไงเอ๊ะมันมีเชื้อโรคปะปนมาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะใช่ไหมเพราะว่าโควิดเราก็กลัวๆนี่นะครับ คือเขาก็แพ็คแบบนี้มานะ เนี่ย อันนี้เป็นกระดาษฝาลังอะนะครับนี่ ครับ นี่ แค่นี้นะครับ คือบางทีก็มีหลอด แบบหลอดเหมือนของเล่นเด็กนะครับซึ่งผมก็ไม่คุ้นเคยเป็นคือมันมีสารพัดของมากที่ส่งมานะครับแต่ทุกชิ้นนะแทบที่จะใช้งานไม่ได้นะครับผมทิ้งโยนทิ้งหมดอ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับแล้วอันนี้ก็ คล้ายๆกันเลยนะครับนี่ คล้ายๆกันเลยนะครับ คล้ายๆกันเลย กล่องกระดาษนั่นแหละนะครับน่าจะเป็นกล่องกระดาษคือเจอบ่อยมาก แทบทุกอาทิตย์อะนะครับ อาทิตย์ละ บางที 3-4 3-4 ซองแบบนี้ก็มีนะครับ แล้วแต่นะ สินค้ามันก็จะแตกต่างกันไป บางทีก็เป็นกระดาษ A4 พับๆๆเสร็จแล้วก็ยัด หรือว่าเป็นกระดาษฉีกเป็นชิ้นๆก็มีนะครับ บางทีเป็นกระดาษฉีกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเสร็จแล้วก็ยัดเข้ามาแล้วก็ส่งมา ผมก็ว่าเอ๊ะเขาทำเพื่ออะไร เพื่อนๆถ้ามีแบบนี้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงนะครับ ผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะครับ แต่ให้ผมโทรไปผมคงไม่โทรไปหรอกนะครับ โทรไประงับโรงงานบริษัทไม่ให้ส่งมาอีกแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ คือผมก็ โอ้ผมคงไม่เสียเวลาโทรไปหรอกนะครับ เราก็ต้องทำมาหากินของเราใช่ไหม นี่นะครับ นี่ครับ เป็นแบบเนี้ยนะครับ นี่กระดาษ2ชิ้น คือบางทีเราก็ไม่อยากจับไง เพราะว่าของมาจากจีน เดี๋ยวเราก็มีกลัวมีเชื้อโควิดอะไรมาหรือเปล่าเราจับใช่ไหมนะครับ บางทีผมก็ต้องแบบล้างด้วยแอลกอฮอล์อะไรต่างๆนะมือนะครับ แต่ครั้นไม่เปิดก็เราก็อยากดูไงว่ามันเป็นอะไรทำไมส่งมาหาเราบ่อย คือช่วงหลังๆมาผมก็เลยเริ่มชินนะครับ ว่าเป็นของอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่บางทีเราไม่เปิด บางทีมันก็เป็นของที่ผมสั่งจริงๆนะครับ ก็ของที่ผมสั่งก็ไม่เคยหายนะ ก็มาตลอดนะครับ บางทีเราก็อยากจะเปิดเพราะว่าอ๋อบางทีอาจจะเป็นของของเราที่เราสั่งมาไง เพราะว่ามันใช้เวลาประมาณ10 กว่าวันนะครับ กว่าจะถึงมา กว่าจะมาบ้านเราอะนะครับ อันนี้ผมก็นี่นะครับ เยอะแยะ คือซองเหล่านี้ผมก็บางทีผมก็เก็บไว้นะ เก็บซองไว้เพราะว่ามันมีความคือมันมีฟองน้ำครับ แบบมันเป็นซองกันกระแทกครับ บางทีเราอาจจะเอาไปใส่อย่างอื่นอะไรต่อไปได้อะนะครับ อันนี้ผมก็เก็บซอง ส่วนข้างในผมก็ทิ้งบ้างนะครับ คือบางซองก็เป็นของที่เราสั่งจริง ๆนะครับ บางซองก็แบบเนี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซองแบบนี้แหละ เป็นของเล็กๆนะครับ ชิ้นเล็กๆนะครับ อย่างอันนี้เมื่อวันสองวันเนี้ยส่งมาเนี่ย อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นผ้าเช็ดหน้านะครับ มันก็ไม่ได้ขาดอะไรนะครับ มันก็ไม่ได้ขาดอะไร มันก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างดีนะครับเนี่ย แต่บางๆนะ เบาๆ บางๆ เบาๆ นะครับ ไม่ค่อยหนานะครับ ก็พอเช็ดอะไร เช็ดโน่นเช็ดนี่ได้ แต่ผมไม่กล้าเอาไปใช้หรอกนะครับ เพราะว่าเรากลัวโควิดไง กลัวเชื้อโรคไงนะครับ ส่งมาตั้งเมืองจีนนนนะครับ นี่ <laughs> แต่ดูแล้วใหม่นะครับ ไม่มีฝุ่นอะไรเกาะอะไรนะครับ ดูแล้วเป็นของใหม่นะครับ แต่เดี๋ยวผมก็เอาไปทิ้งแล้วล่ะนะครับ เพราะว่ากลัวเชื้อโรคครับผม ก็สาเหตุที่อัดคลิปนี้มาให้เพื่อนๆดูนะ ก็เผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ สินค้ามาโดยที่ เราไม่ได้สั่งซื้อมานะครับ แล้วก็มาบ่อยด้วย เพื่อนๆเจอแบบนี้ก็ช่วยแชร์ลงในใต้คลิปด้วยนะครับ เผื่อผมก็จะได้มีเพื่อนร่วมเดินทางเนาะ <laughs> มีคนที่ได้รับสินค้าแบบผมบ้าง ผมอย่างน้อยผมก็จะได้รู้ว่าไม่มีเฉพาะผมนะที่โดนแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ครับผม วันนี้ก็ไม่ค่อยมีเนื้อหาสาระอะไรเท่าไหร่นะ วันนี้ไม่ได้มาซ่อมอะไรให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องแปลกที่เจอนะครับ เดี๋ยววันสองวันก็อาจจะมีมาอีกนะ <laughs> นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นของกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกอะนะครับ ของเล็กๆน้อยๆอะนะครับ เป็นของเล่นอะไรต่างๆ บางทีของแตกหักอะไรต่างๆก็มีนะครับ แต่ถ้าเป็นส่งมาเป็นของใช้ อันนี้ก็ว่าไปอย่างหนึ่ง แต่มันไม่ใช่ของใช้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นของแบบ คือใช้ไม่ได้อะนะครับ แต่อันนี้อย่างผ้านี้ผมไม่กล้าใช้ครับ นี่กลัวครับกลัว อ่ะ โอเคนะครับ ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังถ้ามีอะไรที่แปลกๆก็จะเอามา เปิดให้ทุกท่านดูนะครับ ครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ